สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาหาปู่ 578 ค่ะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาฟังเนาะค่ะว่าตอนเช้าปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ หรือว่าปู่จะฝันดีบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ครับ
เนื้อหมูบ่ติดมัน
กินอาหารอ่อนๆ เนาะปู่เนาะ
ใส่ซีอิ๊วขาว แนวอื่นบ่ใส่
ครับปู่
ผงชูรสก็บ่ใส่ รสดีก็บ่ใส่
ครับ
ใส่แต่ซีอิ๊วขาวพอ
ครับผม
เอาจืดๆ จางๆ ละ
เสียงกระใสขึ้นมาแน่ท่านผู้ชม อาการปู่ก็ดีขึ้นแล้วละนะครับ รอแต่ว่าปู่ก็กำลังสร้างกุฏิใหม่อยู่นะครับ แล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่พุ้น ให้ปู่แข็งแรงนะครับท่านผู้ชม เอาปู่ ใกล้เลยดิ ย้ำตัวใด ย้ำให้ FC เพิ่นตัวใด
มันก็ว่าเพิ่นฝันนี่ก็
ฝันบ่
ฝันก็บ่เป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์หรอก มันว่าลางมื้อก็ว่าฝันว่าสัญญาโรงพยาบาลแหน่ มันก็
โอ้
สัญญาวิตามินบีคอมเพล็กซ์แหน่ บำรุงเลือด
ครับ
พวกนี้มันสินอน
ครับปู่
นอนดีอยู่ นอนดี นอนหลับดีอยู่
ครับ
มันนั่นสัญญาโรงพยาบาล มันเขายา มันมียานอนพร้อม
ครับปู่
เขาให้พักผ่อน เพราะว่ามื้อนี้ก็ลงอุโบสถก็บ่ได้ไปดอก มันเมื่อยหูมัน
โอ้ ปู่ก็ได้บ่ได้ไปลงอุโบสถ
มื้ออื่นได้เข้าไปดอก มื้ออื่นประชุมเพลิง
ครับ ครับปู่
ประมาณ 3 บ่าย 3 กว่าๆ นี่ล่ะ
ครับปู่
เพราะว่าเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่ พระแขก พระลูกวัด พระลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอาจจะมาหลายอยู่
ครับ
โยมก็สิหลายอยู่มื้ออื่น
สัญญา ยานอนก็เลยบ่ค่อยฝัน ฝันก็จำบ่ค่อยได้เนาะปู่เนาะ คือว่าได้เลขมาแต่ไสก็ปู่
เลข FC เพิ่นเอามาให้งวดก่อนเนี่ยก็เพิ่นก็ได้มา 28
28
เพราะว่าเลขปู่มันนั่นบ่ได้เด่น 28 มันคิดว่ามันจะบ่มี คิดว่าจะเป็น 46 47
ครับ
มันก็ไปออกซะ 67 ล่าง บัดนี้เพิ่นให้มา 36 ตัวเดียว
งวดนี้ 36 ตัวเดียว
มันก็เข้ากับเลขปู่
ปู่สรุปให้นะครับ สรุปของปู่นำเด้อปู่เด้อ แล้วก็เลขเพิ่นนำครับ เอาอีกรอบท่านผู้ชม ให้ปู่เขียนให้ชัดๆ เลย ให้เน้นให้นำ
FC เพิ่นส่งมาให้
เข้ามาจักงวดแล้วปู่เลขเพิ่นน่ะ
มันถืกมาสามงวดแล้ว
ถูกมาสามงวดแล้ว
งวดนี้เป็นหวยสัญจร
ครับ
มันอาจจะล็อกนี้ได้
ครับ
เพิ่นให้มาน่ะตัวเดียวนี่
ครับ
36
เลขเอาเลขมีที่มาเลขให้ปู่มาท่านผู้ชม
นี่ตัวเดียว
36 ตัวเดียว ครับ
แต่ว่าเลขมันก็ยัง 6 คือเก่าเหรอ
เอา 6 ก็ตรงกับเลขปู่อยู่ในปู่ เลขปู่กับ 36 เด้
ฮะ
เลขปู่ไอ้กับ 36 ที่เขียนให้ผม
มันมีอยู่ได้ 36
มีครับผม
เพราะว่าหลักร้อยเนาะ เอา 3 ใส่ซะ
ครับ
มันจะเบิ้ลหน้าบ่เบิ้ลหลัง แต่ว่าเลขมันมี 36
ครับ เลขปู่
ติดบน
ครับ
เลขติดบนที่ไปอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีบ่เอาเล่นบ่ปู
ฮะ
เลขผู้ใหญ่ใจดีนี่บ่เอาเล่นบ่
ก็ถ้าว่าวิ่งให้วิ่ง 6 เด้อ
ครับ
วิ่ง 6 บนล่างนั่น วิ่ง 5 กับ 0 แต่ว่าเลขมันเด่น 5
ครับ
เลขติดบนมันสิมี สิเขียนให้เบิ่ง ให้เอฟซีเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
ปูบ่ไปได้แพงสูตรดอก 82 ตั้ง 2 3 4 5 6
7
7 8 9 0 ให้เอฟซีไปเฮ็ดเบิ่ง เลขออก 82 ตั้ง 2 นี่
ครับ
นี่ ตั้งหลักหน่วย
ครับปู
2 3 4 5 6 7 นี่ เอาทางนี้
ครับ
ต้องติดบนให้ได้สามตัวนี่
ต้องติดบน มี 4
4 7 0 ต้องติดบนให้ได้
ครับ
พอเลขให้ไปมันก็มี 0
ครับ
มี 4 คือกัน อาจจะเป็นลดลงแต้มหนึ่ง 46 ก็ได้ หรือเป็น 06 ก็ได้
ครับ
อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นละ
ครับ
นี่ละ เลขสูตรบนมันมี
เลขสูตรบน
1 2 3 มีสามตัว ต้องติดบนให้ได้
ครับ
ให้เอฟซีไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเลย ตั้งหลักหน่วยบน เอาทั้งหลังนี่สามตัวเป็นตัวยืนบน
ครับ
ติดให้ได้
ครับปู เอาปูเขียนเลขชุดสรุปปูให้นะ สรุปปูบนล่างเขียนให้อีกนะ
อันนี้บน อันนี้
ครับ อันนี้
บนนี่ 6 นี่
วิ่ง 6 ปูเขียนใส่ใบนี้เลยปู
บน 6 บาดนี้
บนล่างปูชุดบน บน
ล่างเนี่ย 5 กับ 0 เด้อ
ครับ
ไปตัวหนึ่งจนได้ แต่ว่าเลขมันเด่น 5
ครับ
นี่เลขมันเด่น 5
ครับ
แต่ว่าย่านจะอั้น 58 59 ในขันน้ำมนต์
ครับ ครับปู
บ่ต้องไปจับใส่ 3 กับ 4 เลย 5
ครับ
58 59
แล้วก็มี
50 บ่ต้องเอาใส่กัน 50 บ่ต้องใส่กัน
50 มามาบ่ปู
บาดนี้ คัน 0 มา ต้องเอาไปติด 08 09
08
มันมีเท่านี้ ติด 3 กับ
ครับ
4 บ่ได้
ติด 3 กับ 4 บ่ได้
06 6 เนี่ยมันเป็นบน
0 บ่มากับ 5 บ่ปู
5 กับ 0 เนี่ยบ่ต้องไปเล่นใส่กันเลย
ล่างแม่นบ่ ครับ
เพราะว่ามันตั้งสูตรให้ เลขออก
6 7
53
53
3 4 5 6 7 8
งวดไหนนี่ปู 53
9งวด53
งวด 53
0 1 2 3 4นี่คือมันตรงกันมันที่ออกยาก
ครับ
ตรงกันมันออกยาก
ครับ
มันก็เลยมาออกซับ
82
82กับ67
67
นี่สูตรตรงกันมันออกยากบ้านนี้เอางวดไหมบ้านนี้2
ครับ
3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3นี่งวดไหม
7 ครับ
ตรงกันมันที่ออกยากนี่
อ๋อ 50นี่มันตรงกันมันออกยาก โอ้นี่ครับท่านผู้ชมปูได้ว่า 50แต่ว่า
50มันตรงกันแล้วนะ
ตาผู้ใดมักกระจับได้เด้อท่านผู้ชมเนาะปูเนาะผู้ใดมักกระจับเอาแต่ว่าปูวานไม่ยากมันตรงกัน
04ใส่กันบ่ได้03ก็บ่ได้
ครับ
06นี่คันไป6ก็คือบน
06 07ได้มาปู07ได้บ่ปู
7นี่7นี่มันก็เป็นได้คือกันแต่ว่ามันบ่เด่นเด่น 5กับ9
ครับ
5กับ0ล่าง
ครับ
บาดนี้คันมันหาไปหาเก้าคันเป็นมันก็สิไป
59 58ได้มาปู
ลักษณะ 59 58 ลักษณะนี้59
ครับ
58
ครับ
09เห็นบอก67ออกน้ำกันนี่ใกล้เห็นบ่นี่
ครับ
09มันก็เป็นได้
ครับ
08นี่ยากมันจะบ่ขวบมากสิ
ปูชุดปูหกมีหกอย่างแน่ที่ปูจับมีหกอย่างแน่ อันนี้เลขมีเลขที่เพิ่นให้มากคือ36เนาะปูเนาะ
เขาให้มา 36ของปูมันจะมีอยู่36
เอาของปูมีหกอย่างแน่ ครับ
46 56
ครับ
86 06นี่ล่ะมันมีเท่านี้
06 นี่ของปู ครับ
บานี้เลขเบิ้ลระวังเบิ้ลตัวนี้
ครับ
สัญจรเลยระวังนี่ดี
55บ่ปู
นี่เลขเบิ้ลมีเท่านี้
55กับ 11อ๋อท่านผู้ชม
เลขหวยสัญจร
36นี่เป็นเลข FC มิ
เอา 3ใส่หลักร้อยเลย
ปู
ฮะ
เพิ่นถือมา3งวดแล้วเต้
เพิ่นถึงมา3งวดแล้ว
เพิ่นเน้นมาให้36นี่เลยบน
เพิ่นเด่นให้36เขาให้ตัวไหนแต่โยมงวดนี้เขาให้36ตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้บนหรือล่างล่ะปู
แต่ว่า บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เขาให้มา28มันออก 82เขาให้มา35มันออก53มันตรงกันกับกูว่าวันนี้เขาให้36หรือว่ามันจะเป็น63ก็บ่ฮู้
ท่านผู้ชม ครับ 63ท่านผู้ชม ตรงกันกับปู36อยู่นะปูเนาะ ข้าเจ้าให้มาตั้งแต่งวด ให้มา35ออก53นะปูงวดที่แล้วให้28ออก
28ออก 82
82 งวดนี้ให้มา36บนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ถามว่าถือมันจะงวด 3งวดแล้วว่าท่าน
63 ตัวเดียว 3งวดแล้วท่านผู้ชม
งวดนี้ให้มาจังสี่คู่เดียว
เลขมีที่มา เลขเพิ่นส่งให้ปู่ท่านผู้ชม 36 ตัวเดียวชุดบนนี่ครับ ติดบนนี่ชุดของปู่เด้อ ตรงกันที่ 36 นะครับ แคปหน้าจอนี่ สูตรติดบนนี่ปู่เขียนให้ท่านผู้ชมนี่ สูตรเอาไปทำเอง เลขออก 82 ตั้ง 2 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้วก็เอาแถวนี่ไปติดบนนะครับ ปู่ก็เอา 4 ไปติด 6 ผู้ใดมัก 76 ก็ไปใส่ ปู่เอา 06 นะครับ ไปติด 6 ตัวเด่นปู่ นี่ครับ ชุดล่าง 5 กับ 0 นี่ครับ ปู่ว่า 50 มายากนะครับ ร้อยมาลัยเดี๋ยวปู่ สูตรร้อยมาลัยเดี๋ยวครับผม
ร้อยมาลัยลงสอง
ลงสอง
มันดับ
สองดับ
เอาสี่ไปบวกหลักสิบ คือเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ
ครับ เอาบนไอ้ล่างพี่น้อง 58 59 08 09 ตัวรอง 55 11 ตัวกัน เลขเบิ้ลธรรมะเบิ้ล ล่างเน้น 58 59 นี่ครับ ชุดบน 36 63 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาสามงวด เพิ่นให้ 35 มา 53 งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 28 ให้มา 82 งวดนี้เพิ่นให้มา 36 ปู่ว่าบนอย่างเดียว 606 นะครับ ตัวเน้นปู่เน้นให้แล้ว ปู่ อันนี้เน้นตัวใดเนี่ย ของปู่เน้นตัวใด สีแดงเน้นไหนนะ
เพิ่นว่ามัก ปู่ก็มักตัวนี้ละ เอาตัวนี้ละ
เน้น 36 กับ 56
หลักสิบมันฉีก
ครับ เอานี่สูตรนี่บ่ปู่
นี่ที่บอกให้ฟังไปเนี่ย
ครับ
ตัวมันไปเด้ ออก 30 ตั้ง ครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ตรงกันมันบ่ออก ตัวมันสิไปบน เขาให้จับสองตัวนี่
ครับ 45 มันมา
มันก็ออกนี่เด้
53 ครับปู่
บาดนี้ออก 53 ก็ตั้ง 3 ตัวมันไปได้บาดนี้
ครับ มา 78
นั่น เห็นบ่
มาแถวนี้
มันก็ไปเบิดเลย
งวดนี้ได้ปู่บาดนี้
7 กับ 8 ก็ไป
งวดนี้ 2 ตั้ง 2
งวดนี้มันออก
6 นี่แล้วหรือ 36 นี่
เออ มันติด 6 เลย เห็นบ่นี่
ครับผม
ตัวมันไป หรือว่า 7 สิไป อันนี้ได้ 4 กับ 5 สองตัวไปบน
ครับ
ออก 453 ตัวนี้ได้ 7 กับ 8 ออก มันหยังล่ะ 782 บ่
782 ปู่
782 ไปเบิดทั้งสอง อันนี้คือกันนี่
ครับ โอ้ แต่ว่าละของปู่บ่มีติด 7 เด้ มีติดแต่ 6 มีแต่ 6 เอาท่านผู้ชม งวดนี้เลขที่เพิ่นส่งมาให้
เลขโยมให้มา FC เพิ่นให้มา
เลขเพิ่น FC เพิ่นให้มา ครับ เลขมีที่มาเข้ามาแล้ว นี่งวดที่ 3 3553 2882 ย้ำ 3663 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอชุดล่างนี่ครับ ชุดล่างชุดบนนี่ปู่เขียนสูตรให้เบิ่งนำนะครับ สูตรติดบนปู่ก็เขียนให้เบิ่งนำ นี่ชุดบนปู่ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็ง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ